ค่ะ ต่อไปจะมาพูดถึงอุปกรณ์นะคะ ตัวแรกก็คือเป็นสายไฟ jumper นี่นะคะ ก็คือเป็นตัวผู้กับตัวผู้ยาว 20 เซนติเมตรนะคะจำนวน 3 เส้น ต่อไปก็คือบอร์ดทดลอง breadboard นะคะ ก็คือเป็นบอร์ด 830 point จำนวน 1 อันนะคะ แล้วก็เป็น ตัวต้านทานนะคะ ที่เราใช้ก็จะเป็นตัวแรกนะคะ ก็คือสีเหลืองก็คือเป็นเลข 4 แล้วก็สีม่วงนะคะ ก็คือเลข 7 ตัวต่อไปก็คือสีดำเป็นเลข 0 แล้วก็สีน้ำตาลเป็น คูณ 10 นะคะ แล้วก็สีน้ำตาลตัวสุดท้ายนะคะ จะบอกเปอร์เซ็นต์ error ก็คือเป็นบวกลบ 1% นะคะ พอเราเอามารวมกันเนี่ย เราก็จะได้เป็น 470 คูณด้วย 10 แล้วก็บวกลบด้วย 1% นะคะ เราก็จะได้เป็น 4.7 กิโลโอห์มนะคะ ตามที่เรา สั่งมานะคะ ตัวต่อไปก็คือจะเป็นตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมินะคะ ก็คือเป็นตัวนี้ก็จะเป็น DS18B20 นะคะจำนวน 1 อัน แล้วก็ที่เราจะใช้บอร์ดก็คือเป็นบอร์ด Arduino นะคะ Uno R3 แล้วก็พร้อมสาย USB ด้วย 1 อัน นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราจะใช้ในการทดลองค่ะ
อันนี้เรามากกว่านี้
ครับผมก็จะมาต่อบอร์ดกันนะฮะ ก็จะมีเซ็นเซอร์แล้วก็บอร์ดแล้วก็อุปกรณ์ที่พูดไปแล้วนะฮะ คือเริ่มแรกเนี่ยเราก็เอาตัวเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยเสียบเข้าไปก่อน นะฮะ ก็เล็งดีๆ แหกขามันด้วยนะฮะ แล้วก็เสียบลงไป ฮะ พอได้แล้วเราก็เอาสาย jumper มานะครับ ซึ่ง สาย jumper เนี่ย เราจะมาต่อโดยการที่สายขวาสุดเนี่ย ก็เอาไปต่อเข้ากับบอร์ด Arduino สายขวาสุดคือสีแดง สีแดงไปต่อเข้ากับ ขาที่ 9 นะฮะ แล้วก็สายต่อไป สายสีดำเสียบตรงกลางนะฮะ ก็สายสีดำเนี่ย จะเป็นสายของขา2นะฮะ ก็เอาไปเสียบไว้ที่ขา2นี่ ขา2เสียบเข้าไป แล้วก็สายสุดท้ายนะฮะ จะเป็นสาย 5 โวลต์นะครับผม ก็เราก็ไปเสียบไว้ที่ช่อง 5 โวลต์อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ นี่ โดยที่เอา หลุด โดยที่สายสีแดงสายแรกที่เราเสียบไปเนี่ย มันจะเป็นสายกาวนะฮะ อย่างนี้ แล้วก็เรามีตัวต้านทานที่เราพูดไว้ตอนแรก ครับผม ก็เอาตัวต้านทานเนี่ยมาต่อ คร่อมกับ ตัวเซ็นเซอร์ที่เราใส่ลงไปนะฮะ คร่อมที่ ขา1กับขา3นะฮะ โอเค ตรงนี้ก็ต่อกับเซนเซอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคแล้วทีนี้เราก็เอาสาย USB ที่เรามีเนี่ย มาเสียบใส่ในช่องนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นเชื่อมต่อกับคอมนะครับ โดยที่ตรงนี้เราสามารถใส่สาย IC เข้าไปได้ โดยที่สาย IC เนี่ยใช้สำหรับวัดอุณหภูมิในของเหลว ซึ่งตรงนี้เราวัดอุณหภูมิปกติ เราก็ใช้เซ็นเซอร์เฉพาะตัวนี้อย่างเดียวนะฮะ โอเคครับ ก็เริ่มแรกเราก็ include ที่เราใส่จาก library เข้าไปก่อน include ก็ library ที่ใส่ไปก็เป็น 1y นะฮะ เส้นเดียว 1y โอ้ 1y นะฮะผม .h ไปนี้ แล้วก็ include อีกรอบครับผม slash include Dallas temperature นะฮะเพราะเราจะใช้เป็นวัดอุณหภูมิก็เป็น Dallas temperature .h เหมือนกันนะฮะ นี่ ต่อไปเนี่ยเราจะกำหนดขาที่จะเชื่อมต่อคือต้องเป็น define ขาที่เราเชื่อมต่อเนี่ยคือขา2ก็ต้องเป็น define 1 underscore y underscore bus 2นะฮะ พอเราได้แล้วเราก็เอามาใส่อีกรอบหนึ่งก็จะเป็น 1y ตัวนี้ แล้วก็ 1y o เป็นตัวเล็กนะฮะ 1y 1y แล้วก็ ขาเดียวเชื่อมต่อไปก็เป็น 1y bus นะฮะปุ๊บ ครับ semicolon แล้วต่อไปเราจะใช้ Dallas temperature นะฮะ ก็ใช้ Dallas นะครับผม sensor บอกไป and 1 y ตัว and นะครับก็ 1 y ครับผม semicolon ด้วย โอเคจากนี้เราจะเริ่ม void แล้วนะฮะ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยเราต้องเป็น void setup ก่อน เป็น void setup แล้วก็ void ปุ๊บ เปิดปีกาขึ้นมา ก็เป็น serial begin นะฮะ ซึ่ง serial begin ของเราเนี่ยต้องเป็น 9,600 กิน 9600 นี่โอเค serial begin สุดแล้ว ต่อไปก็เป็น serial println นะฮะ serial dot printinนะครับ print in print in โอเค ทีนี้เราจะใช้ Dallas temperature จะเป็นเนี่ย สายเราก็จะเป็นจริงๆเป็นสาย IC นะฮะ เป็น Dallas temperature IC Library เราหนึ่งอันนี้ใส่เป็นคำพูดนะครับผม ใส่ฟันหนู ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็เราจะเริ่มเซนเซอร์ begin ตรงนี้นะฮะ ก็ใส่เป็น sensor dot begin โอเคต่อไปเราจะเริ่ม loop ว่าการทำซ้ำนะฮะ ก็จะเป็น void loop แล้วก็ void โอเค แล้วก็คล้ายๆอันเดิมนะฮะ ก็จะเป็น serial print in อ๋อ ต้องลืมใส่ โอเค serial dot println print in แล้วก็ ตรงนี้ก็ ค่าคำที่เราใส่ลงไปนะก็จะเป็น requesting QUES requesting temperature dot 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 แล้วก็ วงเล็บเพื่อปิดแล้วก็เซมิโคลอนหลังนั้นมา ต่อไปก็เป็นพวก serial print นะฮะ นี่ serial print ก่อนจะ serial print เนี่ยเราจะบอกว่าให้เซ็นเซอร์มันทำงานตรงนี้นะฮะให้เป็น เซนเซอร์ dot request questing temperature ปุ๊บ ตรงนี้นะฮะก็คือการอ่านข้อมูลจากไลบรารีนะครับผม โอเค แล้วก็ต่อไปเราก็จะ print in ว่าเราจะเขียนมันออกมายังไงนะฮะซึ่งตอนนี้ผมจะเขียนเป็น temperature is temperature is แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไป นี่ นะครับ โอเคแล้วก็ ต่อไปเราก็จะเป็น serial print เพื่อแสดงค่าอุณหภูมินะฮะซึ่งตรงนี้ จะเป็น serial print in นะฮะแล้วก็เราจะกำหนดค่าจากเซ็นเซอร์มาใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น sensor dot dot get เฮ้ย get temp tmp temp c by index ครับ โอเคเริ่มต้นที่สุด วงเล็บปิด รอบหนึ่งโอเค ตรงนี้นะฮะจะแสดงค่าอุณหภูมิของเราซึ่งต่อไปผมจะใส่หน่วยก็จะใส่เป็น serial dot print print นะฮะ I N หน่วยเป็นองศา C นะครับผม ก็ใส่ไป เป็นดอกจัน C เป็นวรรคไว้ด้วย ต่อไปเราก็กำหนดค่า delay ของมันนะฮะ ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายเราก็กำหนด delay ที่ 1,000 ก็ใส่ไปเป็น delay 1,000 แล้วก็กด compile นะครับ y 1 y 1 อ๋อ 1 y plus void setup void before void อ๋อ ไม่มี ใช่ใช่ อ๋อ ตรงนี้นะฮะ ตรง serial begin แล้วก็ serial เนี่ยต้องเป็น S ใหญ่นะครับ ใช่ใช่ใช่มันจะได้ขึ้นตัวสีนี้ออกมา ไม่ ตรงนี้มันเซนเซอร์ไม่ใช่ serial แต่ว่ามัน serial begin sensor serial ตรงนี้ก็ใช่ด้วย S ใหญ่ S ใหญ่ S ใหญ่นะฮะ พิมพ์ตรงนี้ เราไม่ได้ print in มัน เพราะเราจะเซนเซอร์ใส่เป็นพิมพ์เฉยๆแล้วก็ temperature S ก็เป็นพิมพ์เฉยๆอันนี้ต้องเป็น print run นะครับผม โอเค แล้วก็เริ่ม compile อีกรอบหนึ่ง serial print run compile compile ไปแล้ว Expect Amplify ID Loop void อ๋อ ใช่ แบบนี้ Sensor Request Temperature REQU ฮะ Request in Request เฉยๆ Sensor Temperature โอเค นะครับผม โอเค เรา compile เสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็อัปโหลดลงไป โอเค เราก็ compile นะครับผม แล้วก็อัปโหลดลงไป ทีนี้ เราก็จะ compile นะครับผม แล้วก็อัปโหลดลงไป ทีนี้ เราก็จะ รันโดยการกด to แล้วก็ serial monitor นะครับ ก็จะเป็นการ รันค่าออกมานะฮะ to serial monitor นะครับผม รันออกมาได้ โอเคอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นครับผม ขอบคุณครับ
ครับ นี่เป็นเซ็นเซอร์ISO Digital Thermometer นะครับ ซึ่งใช้การ interface แบบ One Wire ครับในการเชื่อมต่อ แล้วก็ไม่ต้องต่อกับอุปกรณ์อื่นนะครับ โดยเซ็นเซอร์เนี่ยที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็น แบบ DS18B20 นะครับ โดยวัด ค่า ความละเอียดคือ 12 บิตนะครับ หรือสามารถวัดความละเอียดได้ประมาณ 0.0625 องศานะครับ โดย ไฟที่เราใช้นะครับ ใช้อยู่ที่ 3 โวลต์ถึง 5.5 โวลต์นะครับ โดยนะครับ จะสามารถวัดค่านะครับองศาได้ตั้งแต่ -55 องศาถึง 125 องศานะครับ แล้วก็ เวลาที่เราใช้แปลงนะครับก็คือ 750 millisec นะครับสำหรับตัวเซ็นเซอร์ 12 บิตของเราครับ ครับ โดยเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับจะมีค่าความผิดพลาดอยู่ที่บวกลบ 0.5 องศาเซลเซียสนะครับ หรืออยู่ในช่วงลบ 10 ถึง 85 องศาเซลเซียส โดยค่าที่เราวัดได้เนี่ยจะอยู่ที่ 27.4 องศาเซลเซียสนะครับ ดังนั้นเนี่ยค่าจริงของมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 27 องศาเซลเซียสถึง 28 องศาเซลเซียสนะครับ
ครับสำหรับการนำไปประยุกต์ใช้ของเจ้าตัว DS18B20 ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ใน พวกเกี่ยวกับ Smart Farm นะครับ Temperature Monitor หรือ Weather Sensor ได้นะครับ หรืองานอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับ การวัดอุณหภูมิต่างๆนะครับ และเจ้าตัว นะครับ IC Digital Monitor ตัวนี้สามารถกันน้ำได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็สามารถวัดอุณหภูมิในของเหลวได้ด้วยนะครับ โดยการ ที่เราเนี่ยต่อเจ้าตัวเซ็นเซอร์นะครับ เข้ากับบอร์ด Arduino ตรงนี้นะครับ แล้วก็ นำไปแสดงผลนะครับ เป็น อุณหภูมินะครับใน Serial Monitor นะครับ โดย ผู้ที่นำไปใช้นะครับ หรือผู้ทดลองเนี่ยสามารถ เลือกเซ็นเซอร์นะครับได้ตาม การใช้งานนะครับ หรือตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ